จิต เราเป็นทาส ของอวิชชา ดวงจิตนี้ยังไม่เป็นอิสระที่เราต้องมาฝึกกัน พัฒนาจิตให้มีปัญญาเนี่ย เพื่อจิตเราจะได้หลุดจากความเป็นทาส ของความไม่รู้หรือของอวิชชาในตัวในจิตเองนั่นแหละ ที่จิตสั่งสมมานาน นับภพนับชาติไปถ้วนเหมือนกัน แล้วก็ความหลงนี้มันก็พาเรา เวียนว่ายตายเกิดอีกทุกข์แล้วทุกข์เล่าเกิดแล้วเกิดตายเกิดตาย กองกระดูก ภูเขาสูงสูง นะการเกิดตายของเรากองกระดูกมันสูงมากกว่านั้น มันทุกข์มากแต่การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์อยู่ล่ำไป น้ำตาที่เราเคยร้องไห้มากกว่าน้ำตาในมหาสมุทร ฟังดูแล้วก็มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย เออ น้ำตาที่ระหยดที่ทุกคนเสียใจ แต่ว่ามันเกิดตายจำนวนมาก มากกว่าน้ำในมหาสมุทรเนี่ยโอ้แสดงว่า นับไม่ได้ มันเกิดมาทุกคราวก็ยึดเอานี่คือเรานี่คือของของเรา ด้วย ความหลงในใจเราเป็นเป็นทาส ความหลงเขาบอกว่าอันนี้คือเรา อันนี้ของของเราใจของเราก็ต้องยอมรับหมดอ่ะ คนเป็นทาส ต่อสู้อะไรไม่ได้ อยู่ที่เจ้านายจะสั่งการ จะทุกข์ทรมานจะพยายามสู้ แต่สู้ไม่ได้ก็ทุกข์ทรมานจะหนีไปก็ไม่ได้ ไปที่ไหนก็ไม่พ้นจากความเป็นทาสไปได้ละ ทำให้คนเป็นทาสก็ทุกข์ทรมาน ทางกายทางใจ แต่ความเป็นทาสอย่างนี้ นะ เป็นทาสทางกายทางใจที่สมัยก่อนนั้นก็เป็นกันมานั่นนะ มีกันมีทาสก็ชาติเดียว ตายไปแล้วเกิดชาติหน้าไม่มีกรรม ก็ไม่ได้มาเป็นทาสอีกแล้ว แต่ว่าใจที่มันเป็นทาส ของอวิชชานี่ดิมันลงมานาน นับภพนับชาติไม่ถ้วน สมเด็จพระจอมไตรโลกนาถเนี่ยนะ ประกาศ เลิก จากทาสอวิชชาของพระองค์เองได้แล้วเนี่ยตรัสรู้แล้วเนี่ยอวิชชาเป็นโครงเรือน เป็นบ้านเรือนทั้งหลายเราหักเราลื้อออกทำทำลายออกไม่สามารถจะมาสร้างภพสร้างชาติให้พระองค์แล้วข้ามภพข้ามชาติอีกแล้ว อันนี้ ถ้ายังอวิชชายังอยู่มันจะสร้างภพสร้างชาติยาวนานไปอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ เราลองมาคิดดูมันน่ากลัวไหมเนี่ย เราจะเกิดตายในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นับไม่ได้ว่ากี่ปี มันจะไปเรื่อยๆอ่ะ และแต่ละปีเราก็เกิดตายก็เต็มด้วยความทุกข์ถ้าเกิดมาในมนุษย์ก็ยังดีหน่อย ถ้าเกิดต่ำกว่านะ มันธาตุ อวิชชามันรุนแรงกว่านั้นมันก็ลงโทษเรา ไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำอีกหัวทรมานมาก เอาแค่ภูมิสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ทรมานมากแล้ว เป็นวัวเป็นควายหรือเป็นสัตว์ที่เขาต่อมา ทรมานทรกรรมต่างๆเนี่ย เนื้อเกิดเป็นสัตว์ที่เป็นเนื้อก็ เอาเนื้อมากินอีก อยู่ในป่าตรงไหนก็ถูกล่าอีกหาอยู่หากินก็ลำบากหวาดระแวงภัยทั้งนั้นเลย ถ้ามีบุญหน่อยก็มนุษย์ก็เอามาเลี้ยง แต่ก็เกิดตายอยู่เรื่อยๆนับภพนับชาติไม่ถ้วนมันทรมานตรงนี้ ที่เกิดมาแล้วก็นับไม่ได้ที่จะเกิดไปต่อก็ยังนับไม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลย แม่ญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่เห็นเลยอะ เราเกิดมานานขนาดไหนจะต้องไปต่อขนาดไหนนะ แต่ว่าถ้าเรา พยายามที่จะเลิกทาสในตัวเองนี่แหละ ให้มีธรรมะ ธรรมะนี้จะเลิกทาสก็คือทำลายอวิชชา ซึ่งเป็นเจ้านายจิตใจเนี่ยมันควบคุมหมดละ เออ เขาเกิดมีเหยื่อให้เรามีความสุขบ้าง ให้เราติดอยู่ไว้ มาติดเอาไว้ก็จะได้อยู่ในบังคับบัญชาของเขา งั้นกามสุขาริการิโยโคเห็นไหมให้เรามาติดตัวนี้ไว้ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย จิตของเราก็เลยถูกอวิชชาตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันคุมเอาไว้ ออกไปไหน ออกไปไหนไม่ได้ อยู่ในอำนาจเราต้องมาฝึกมาปฏิบัติสร้างความดีนี่แหละ เพื่อที่จะให้ใจเรามีธรรมะเราจะได้เลิกความเป็นทาสของอวิชชาสักทีนึง ในเบื้องต้นก็เราจะเลิกความเป็นทาสในเรื่องของกายวาจาก่อน คือไม่ทำตาม เจ้านายความหลง สั่งให้ทำเราไม่ทำ เคยว่าเคยด่า เคยพูดเคยบ่นไม่ทำ เคยทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจเคยดื่มสุราไม่ทำลักขโมยไม่ทำ นี่เอาละเราจะเลิกทาส ในเบื้องต้นก่อน เป็นคนที่ไม่ให้ของของใครแต่ดีทีเหนียวเราก็จะเลิกละ มีการแบ่งปัน มีเมตตากรุณาไม่แบ่งแยกเราเขา ให้อภัย ไม่จองล้างจองผลาญอาฆาตพยาบาทอันนี้ทางใจ เมื่อเราพยายามเลิกทาสทางกาย วาจาได้ เห็นโทษ นะเราเป็นทาสเข้ามานานทำตามอารมณ์มานานนั่นเองอ่ะ อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะพูดก็พูดอยากจะทำก็ทำ อันนี้เรานึกว่าเราสบาย เราทำตามใจเราแต่แท้จริงแล้ว มันทำตามใจของความหลง หรือเจ้านายเขาสั่ง ใจก็เป็นทาส ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว กายก็ถูกอวิชชาควบคุมก็สั่งกายกายก็ทำตามนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็มาฝึก มีสตินี่แหละสำคัญนะทำสมาธิให้ตั้งมั่นมา ฝึกรู้จักอันนี้มันเป็นโทษเป็นภัย เราก็พยายามละ พยายามบำเพ็ญความดีเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์เนี่ย ซึ่งเราสามารถทำได้ในชีวิตนี้ในชาตินี้ เราสามารถจะเห็นธรรมะได้ นะมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐแล้วนะ เห็นธรรมะได้ มี สมองที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าไปเป็นสัตว์อนันลุบรรลุธรรมไม่ได้ เห็นธรรมไม่ได้ แต่มนุษย์นี่มีโอกาส ที่จะเห็นธรรมได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องเพียรเราต้องพยายาม มันก็จะต่อมา มี มีสติ สัมปชัญญะแล้วต่อมาด้วยความเพียรความพยายาม นึกอยู่ละในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ตั้งใจ ตัววิชาก็จะปรุงแต่งใจเราคิดไปอีกเห็นไหมอันนี้กับใจก็เป็นธาตุ ของความหลงอีกแล้ว นี่เราก็จะมาต่อสู้ อ้าวเราก็มานึกพุทโธเข้ามาแทนพุทโธธัมโมสังโฆอิติปิโสร้อยแปด ท่องมนต์ท่องคาถา เอาสติควบคุมใจไว้ก่อนให้มันนิ่ง ให้ได้ มันนิ่งแล้วก็ อันนี้ก็จะต้องมาบริหารจัดการเหมือนกันแล้วถ้าเราอยู่เป็นฆราวาสบางทีมันนิ่งมากเกินไป ก็เบื่อหน่ายไม่อยากจะทำอาชีพอะไรแล้ว เพราะว่ามันขัดกันกับความรู้สึกของเรา ก็แต่เรายังเป็นฆราวาสก็ต้องทำมาหาเลี้ยงชีวิตก็ต้องทำก่อน ทำด้วยความมีสติมีปัญญา บริหารให้เกิดความพอดีพอดี แต่ก็พิจารณาไว้ว่า เราก็ไม่ต้องการทำอย่างนี้สิ่งที่ต้องการก็คือความว่างที่บริสุทธิ์ใจที่รู้ธรรมเห็นธรรม ที่จะเป็นธาตุเป็นอิสระจากอวิชชาให้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกหนทางไว้แล้วพระอรหันต์ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบฆราวาส ท่านก็ทำได้ เพราะท่านสร้างสมอบรมบารมีมาแล้ว เราก็พยายาม ชาตินี้ให้มันได้ไม่ได้ก็ชาติหน้ามันต้องได้ ต้องทำชาตินี้ให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นั่นแหละ เมื่อศีลสมาธิปัญญามันพร้อมกันขึ้นมาแล้วมรรคสมังคีจะรู้ขึ้นมาละจิตมันจะพลิกขึ้นมา เห็นอีกด้านหนึ่ง นะ เห็นอีกด้านหนึ่ง เหมือนบางคนเราเห็นแต่ความดีความไม่ดีก็ไม่เห็น บางคนเห็นความไม่ดีของคนอื่นความดีไม่เห็นเห็นด้านเดียว แม้ตัวเองของตัวเองสมมติเห็นแต่ด้านดีของตัวเองอย่างเดียว ตัวเองที่ไม่ดีไม่เห็น นี่เนี่ยเป็นอัตตาธิปไตยเอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ นั่นเอง เราก็เห็นแต่โลกนี้ที่มันดี นะโทษ ของการเกิดมาในโลกนี้เราไม่เห็นเลย จนกว่าว่ามันจะมาปรากฏชัด ความพลัดพรากจากกันไปก็ดีของมีวัตถุสิ่งของจากกันไปถึงจะเห็น เนี่ยสติปัญญาถึงจะมาเกิดขึ้นตอนที่เราเห็นทุกข์ถ้าไม่ทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมนะ นี่เราก็ต้องมาดูว่าโลกนี้เกิดมามันก็มีโทษมากน่ากลัวมากทีเดียวนะ ร่างกายมันชีวิตนี้มันเดินเข้าไปสู่ความแก่เจ็บตายอยู่ทุกขณะ ถ้าเอาละเอียดไประดับเซลล์ก็ทุกเซลล์เกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่าง เซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาเซลล์เก่าตายไป แต่เซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่มันก็น้อยลงไปเรื่อยๆเซลล์ซ่อมแซมก็น้อยไปเรื่อย เราก็อาจจะยังมองไม่เห็น แต่จะเห็นก็เห็นชัดๆกันในร่างกายที่มันเสื่อมไปอย่างเนี้ย ทุกปี บางทีเพื่อนสนิทมิตรสหายเราไม่ได้เจอกันนานๆมาเจอกันอีกสักสามเดือนก็ดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไป หกเดือนปีหนึ่งโอ้ดูมันเปลี่ยนไปไปมาก นะสังขารมันแก่ไปมาก จนบางคนก็ได้หลายปีก็จำกันไม่ได้ก็มี นักก็มาพิจารณาถึงความ เห็นโทษเห็นภัยใน ความเปลี่ยนแปลงของสังขารที่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ย เราก็ค้นขวายที่จะ ทำความเพียรเอาไว้ให้มากที่สุดให้มีความมั่นใจ กับตัวเองว่าเอาละถึงอย่างไร มันแตกสลายจากชาตินี้ไปแล้วใจเราก็ผ่องใสที่จะไปสู่ในสถานที่ที่มีความสุขซะก่อน ที่เรียกว่าสวรรค์ก็คือพักทุกข์ชั่วคราวซะก่อน ให้เราเกิดระหว่างสวรรค์กับมนุษย์เนี่ยจะเราจะพ้นจากทุกข์ได้อันนี้นับว่า เราก็จะมีวาสนาบารมีละให้มันเถอะ ถึงวัยแล้วพอสมควรสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติ อย่างสม่ำเสมอหรือเราทำการงานเมื่อมีเวลาวันหยุดเราก็มาถือศีลมาเป็นภาวนา อันนี้เป็นการแสวงหาทรัพย์อริยทรัพย์ที่สำคัญนะ เราไม่เพลิดเพลิน อะไรในโลกนี้ เราเพลิดเพลินอยู่แต่ความแก่เจ็บตายมันก็คืบคลานเข้ามาทุกขณะ เขาก็จะมาทวงเราอยู่เรื่อย เราเจ็บเราป่วยนั่นเขาก็คือเข้ามาทวงเราแล้ว เอออันนี้ไม่ใช่บ้านของคุณนะบ้านของผมนะ เออมาทวงเรื่อยทวงไปเรื่อยๆ เจ็บแข้งเจ็บขา เดี๋ยวก็เป็นโรคตาโรคนั้นโรคนี้เขาก็มาค่อยๆทวงมาเคาะมาเคาะ ให้เรามีสติ ว่าอันนี้นี่ไม่ใช่ของคุณนะ ไม่ใช่ของเธอนะ นี่ของธรรมชาตินะ เพราะเราอยู่ไปอยู่ไปมาเกิดแล้วก็ลืมไปซะแล้วนะ ก็นึกว่าร่างกายเป็นเราไปซะแล้ว นะ มันเราไปเช่าบ้านเขาอยู่นั่นแหละนานเข้านานเข้า เออ พอดีเจ้าของไม่ได้มาเก็บค่าเช่ามันก็ลืมไปเลย ลืมไปเลย เจ้าของมาเก็บค่าเช่าทิ้งก็เลยรู้สึกอ้าวนี่มันเป็นบ้านเช่า ไม่ใช่บ้านของเรานี่ เออถ้านานๆสิบปีมาเก็บทิ้งเราก็จะลืมนะเหมือนร่างกายเนี่ยทำไมไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย เราจะลืมไปแล้วเป็นเราไปสมดแล้ว อ่าเป็นเราไม่ว่าเอาลูกของเราอีก อะไรก็เป็นเราเป็นเราไปหมด แต่ว่าในที่สุดก็ทิ้งไป สิ่งใดที่เรารักสิ่งนั้นก็ให้พิษให้โทษกับเราทั้งนั้นแหละ หลวงปู่กินรีสอนหลวงปู่ชาว่าท่านชา กลับไปบ้านคิดถึงใครคนนั้นจะให้โทษแก่เรานะ ท่านสอนสั้นๆแบบเซน หลวงปู่ชาก็ไปพิจารณา คิดถึงพ่อแม่พ่อแม่จะให้ทุกข์แก่เราได้นะเนี่ย นั่นก็ตั้งมีสติมีปัญญา อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเลิกทาส ในใจของเราให้ได้เอาชนะอวิชชาให้ได้ เดินเลิกทางกายวาจาทำสมาธิให้ตั้งมั่นมีปัญญาก็เลิกทาสทางใจ จะได้ ไม่เป็นทาสเป็นหลายภพหลายชาติ นะจนกว่าเราจะได้เห็นธรรมรู้ธรรมบรรลุธรรมนั่นแหละเราจะพ้นจากความเป็นทาสของอวิชชาได้นะเจริญพร